สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ทุกคนต้องเข้าใจผมนะครับ ผมรักและเคารพทุกคน จะบังคับให้ผมเกลียดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แฟนคลับอีกฝั่ง ก็จะมาถล่มผมสิ ผมขออยู่กลาง เคารพ รักทุกท่านเหมือนเดิม ผมเลือกได้เหรอครับ เพราะแต่ก่อนทุกคน เขาก็รักกันดี อยู่ดีๆ มาออกห่างกันแล้ว จะให้ผมเกลียดใคร ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่า อาจจะดีกันอยู่แล้ว ผมไม่ใช่คนใน ผมไม่รู้ อยู่ข้างใครได้ ผมเป็นเด็กก็อยู่ข้างทั้งสอง ผมรักหมอปลาพี่น้ำฟ้า ลุงพลป้าแตนเหมือนเดิม ผมเคารพเหมือนเดิม จะมาว่าผมกลับกรอกไม่ได้นะครับ และคดีนี้ยังไม่รู้ว่าใครฆ่า จะให้ผมเกลียด จะบังคับ ให้ผมเกลียดคนนั้นคนนี้ ทำไม่ได้ครับ ผมยังเคารพทุกคนเหมือนเดิม ที่มากกอก เพราะผมจะมาทำคลิป ยูทูบ หารายได้เสริม แทนที่จะสนับสนุนเด็กไทยให้มีรายได้เสริม ดีกว่าเกาะพ่อเกาะแม่กิน กลับมาซ้ำเติมว่าผมกลับกรอก ผมอยู่ข้างทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มาเพราะเรื่องคดี ขยี้คดี ผมมาเพื่อหาเงิน แบ่งเบาภาระพ่อแม่ ผมไม่อยากเกาะตลอดไป และเรื่องคดี เรื่องศาล ผมไปจริง ผมโดนฟ้องร้องจริง ไม่มีใครช่วยผมได้ เพราะผมไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนด้วย ผมเป็นคนก่อ ผมก็ต้องจัดการเอง ขนาดพ่อแม่ผมยังไม่ให้มาเดือดร้อน กับเรื่องไร้สาระ กับผมแบบนี้เลย ผมเคลียร์ปัญหาเอง เพราะผมเป็นคนก่อขึ้นมา ผมก็ต้องก่อกลับได้ ผมไม่ได้เกลียดใคร ไม่มีใครมาบังคับ ให้ผมเกลียดตามใจพวกคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ได้มีปัญหากับทั้งสองฝ่าย ผมก็รักเคารพทุกคนเหมือนเดิม ผมกลับมาเพื่อจะทำยูทูบเบอร์ หารายได้เสริม ช่วยเหลือสังคมต่อไป จะได้มีเงินด้วยตัวเอง จะได้ภูมิใจ ปกติผมก็ชอบช่วยเหลือคนไร้บ้าน คนเร่ร่อน ไม่งั้น ไม่ตั้งชื่อแบบนี้ ลองย้อนดูคลิป หรือโพสต์เก่าได้เลย ผมช่วยมาเยอะ ผมขออยู่เป็นกลาง ให้กำลังใจเคารพทั้งสองฝ่าย และผมยังเป็นเด็ก จะให้ผมไปเกลียดผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้ไม่ได้หรอกครับ ผมรักทุกคนเหมือนเดิม เหมือนที่ผ่านมา นี่มันคือยุคไหนแล้ว อย่าพากันจมปักอยู่กับยุคไดโนเสาร์สิครับ พวกที่ด่ากูอ่ะ ในกลุ่มต่างๆ ใช้เฟซบุ๊กจริงหน่อยจ้า อย่าใช้อวตาร กูรู้ว่าโหลดในแอปพลิเคชันเหมือนกัน แต่ควรใช้อวตารด่านะครับ ไม่ต้องฟ้องหรอก เสียเวลา ไร้สาระ ได้ยินข่าวมีกลุ่มต่างๆ เอาผมไปแขวนเหลอฮ่าฮ่า ทอทอ อย่าแขวนด่าผมเลย ขอเป็นกลาง เคารพทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่กลางลืมไปว่า เป็นคนอีสานฮ่าฮ่า ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียล ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น คิดในแง่บวก เราเป็นคนสำคัญของเราเลยค่ะ ดีแล้วจ้ะน้องจักรี เราเป็นเด็กก็เคารพผู้ใหญ่ และยังรักและเคารพทั้งสองฝ่ายเหมือนเดิม ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสู้ๆจ้า ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตน พี่ดอนไปตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้จ้าน้องโดนะครับ เป็นเด็กดีต้องไม่เลือกข้าง เดินทางสายกลางถูกต้องแล้วจ้า พูดได้ดีค่ะแอดจักรี ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแอด รักนะคนเก่ง คนดีเขาจะอยู่ตรงกลางสุด ไม่พูดมาก เจ็บคอจ้า จงรักตัวเองและผู้มีอุปการะคุณ ที่ผ่านมามันคือการคลั่ง เหมือน เอฟ ซี อะไรอะไร อายุแค่นี้ ถือเป็นประสบการณ์ น้องจักรีทำดีที่สุดแล้วครับ ขอให้หมอปลาคุณน้ำฟ้า ลุงพลป้าแตน จงหันหน้ามาคุยกัน จับมือกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะลูกจักรี แม่สุก็คิดเหมือนกัน เรารักทั้งสองครอบครัวเหมือนกัน ใครจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตาม แต่เรารักลุงพล ป้าแตน หมอปลาคุณน้ำฟ้าตลอดไปจ้า ดูไลฟ์สดย้อนหลัง เมื่อคืนเพิ่งจบ เริ่มพูดเก่งแล้วนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ต้องเข้าใจ เอฟ ซี นะ ความรู้สึกเป็นสิทธิส่วนบุคคล หมอปลาคุณน้ำฟ้า ติดตามกดไลค์ให้เลยนะคะ คำตอบจ้า อยู่ตรงกลางดีแล้วจ้าลูกชายสู้ๆนะจ๊ะ ขอชื่นชมจากใจจริงน้องจักรีเป็นเด็กที่มีความคิด ความอ่านดีกว่าผู้ใหญ่บางคน น้องทำถูกต้องแล้ว ป้าเองก็ทำเหมือนกัน เพื่อนรักป้าไม่ถูกกัน ป้าจะบอกเลยว่า รักทั้งสองคน แต่อย่ามาห้ามป้าว่า ไม่ให้ไปหาอีกคนหนึ่ง ป้าจะพูดเลยว่า ถ้ามาหาป้าห้ามพูดถึงอีกฝ่าย ถ้าจัดวันเกิดหรืองานเลี้ยงอะไร ถ้าเชิญฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นก็จะไม่มา ป้าจะโทรเช็คทั้งคู่ แต่จะบอกไว้ก่อนว่า ฉันเชิญฝ่ายนั้นด้วยนะ และห้ามมาดราม่ากับป้าเด็ดขาด ถ้าป้าอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเขาจะพูดถึงอีกฝ่าย ว่าโน่นนี่นั่น ป้าจะห้ามเขาไม่ให้พูดถึงอีกฝ่ายเด็ดขาด เพราะตัดรำคาญ ไม่อือไม่ออ จักรีทำดีมาก เราไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขามีปัญหากัน คิดดีทำดีถูกต้องแล้วค่ะ รักทุกคนใครจะว่าอย่างไรก็ยังรักทั้งสองนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า ไม่ต้องคิดมากจ้า น้องทำดีแล้วค่ะ แฟนเพจก็ดี ก็ไม่ต้องมาปั่นฝั่งโน้นฝั่งนี้นะคะ รักกันดีกว่าค่ะ เข้าใจจ้าว่าจักรีรักทุกคนเป็นกลางดีแล้วจ้า สู้ๆค่ะ ยังรักแอดเหมือนเดิมนะคะ เรื่องไหนเครียดก็ปล่อยไปค่ะ งั้นนะขอรักน้องจักรีนะจ๊ะ ชื่นชมในความคิดค่ะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นการดีสุดค่ะน้อง ไม่เข้าข้างใคร ใครเล่าให้ฟังก็ฟัง ทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ออกความเห็น ใครพูดยังไงแล้วก็โอเคหมด เผลอๆเป็นกรรมการหรือว่ากองเชียร์ดีกว่า รักคือการให้อภัยนะจ๊ะ ให้ทุกคนทำถูกใจเรา ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะคะ น้องจักรีสู้ๆจ้า เยี่ยมเลยจ้า พี่ชายเราติดตามข่าวอยู่ เขาอ่านโพสต์ของน้องได้ แต่เม้นไม่ได้ เขาบอกว่าเด็กคนนี้ใจนักเลงพอตัว กล้าทำกล้ารับ มีความคิดเกินตัว เพราะเด็กในวัยเดียวกันส่วนมาก ก็จะกินเที่ยวไปวันๆ แต่น้องชายทำอะไรก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง พี่ชายเราชมนายนะน้องชาย น้องชายรักและเคารพ ทุกฝ่ายอย่างนี้ น้องชายไม่ใช่คนกลับกรอกนะ คิดดีๆ คนกลับกรอก มักจะเลือกข้างกลับไปกลับมา น้องชายเป็นตัวของตัวเองดีแล้ว ชื่นชมในความมั่นคงของน้องชาย ก็เหมือนกับความรู้สึกของพี่ ที่ใครจะพูดว่ายังไงน้อง แต่พี่ก็ยังรักแก ติดตามแกเหมือนเดิมนะน้องชาย อยู่เป็นกลางถูกแล้วจ้ะน้องจักรี เราเคารพผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ส่วนความคิดของคนอื่นสุด แล้วแต่พวกเขา ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของเขา เดินหน้าต่อไป เป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะจ๊ะ สู้ๆจ้า อย่าท้อนะจ๊ะ เป็นกลางนะดีแล้วจ้า ที่ไม่ตามกระแส พอคนในสังคมไทย บางกลุ่ม ไร้จุดยืนของตัวเอง พอชอบก็ชื่นชม พอไม่ชอบก็ด่าทอ ยุยงให้คนเกลียดกัน เป็นบาปนะจ๊ะ เพราะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ทุกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจ้า แต่ เอฟ ซี คนนี้เลือกในใจแล้วเด้อ แต่บอบอกว่าเลือกข้างไหน ดูกันไปยาวๆจ้า สู้ๆจ้ะน้องจักรี น้องจักรีคิดถูกแล้วจ้า ความคิดดีกว่าผู้ใหญ่ งี่เง่าบางคน ซะอีก ที่ไม่ชอบใคร จะไม่ให้คนอื่นไม่ชอบไปด้วย คนที่เขาไม่ชอบกัน เขาดูกันที่การกระทำจ้า ถูกต้องที่สุดครับ รักนะจ๊ะเจ้าตัวเล็ก ทำดีต่อไปจ้า ติดตามจ้า เป็นเด็กดีนะจ๊ะ เก่งมากจ้าลูกชาย สู้ๆจ้า